คำตอบที่ได้ก็คือ มี
เอาคุณเมย์
ลูกลูกชื่อเอก
คุณเมย์ คุณเมย์พูด ผมขนลุกคุณเมย์
อืม ตกใจเหมือนกันพี่
ผมขนลุกเลยคุณเมย์ ทำไงทำไงผมจะได้ไปเจอเขาครับคุณเมย์
โอ้
เขาเขาเขารู้ได้ไงว่าผมชื่อเอกครับคุณเมย์
เขาบอกว่าเขาเนี่ย เขา เขาให้ข้อมูลกับภรรยาใหม่มาว่า ตอนที่เขาเลิกกับแฟนอดีตภรรยาเนี่ย ไม่ใช่พี่อยู่ในท้องนะ เขาเลิกตอนที่พี่เนี่ยคลอดออกมาแล้ว เขารู้ว่าเขามีลูกผู้ชาย อุ้ยพูดแล้วขนลุก อุ้ย อุ้ย พูดมีลูกผู้ชายชื่อเอกพี่
ครับคุณเมย์ ครับ
ขนลุก <laughs> แล้วก็ อ่า เมย์จะถามพี่เอกว่า โอเค ไม่เป็นไร ค่อยๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็น ดีใจเหมือนกันพี่ ดีใจมากๆด้วย
ครับครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้